บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเธอธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักษาไว้ให้มั่นคงจะทงแต่เราให้เดินไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักษาไว้ให้มั่นคงจะทงแต่เราให้เดินไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
สวัสดีครับพี่น้องทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและช่องเขมรวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารสาระดีๆจากช่องป๋าหนุ่ยทีวีนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับป๋าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสสนับสนุนช่องป๋าเดินมาถึงตรงนี้นะครับขอขอบคุณทุกการโดเนทขอขอบคุณทุกสติกเกอร์ทุกดวงขอขอบคุณ นะครับผู้ที่ซื้อปุ่มขอบคุณให้นะครับ เอาละครับวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาพูดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร ไอ้ฮุนเซนก่อเรื่องซะแล้ว ไอ้ฮุนเซนก่อเรื่องใหญ่ซะแล้ววันนี้นะครับ หลังจากที่นายฮุนเซนนะครับผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของบรรดาฝูงควายเขมรเนี่ยนะครับเล่นพยายามเล่นบทตีกินประเทศไทยมาโดยตลอดและประเทศไทยเองก็เป็นสุภาพบุรุษมาโดยตลอด วันนี้เราเจอมิตรแท้ครับ เราเจอมิตรแท้ ซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะเป็นจีนก็ได้อาจจะเป็นอเมริกาก็ได้เพราะมิตรแท้ไทยเราเยอะเหลือเกิน สหรัฐอเมริกาครับ วันนี้พ่อใหญ่ทรัมป์นะครับเจ้าพ่อวงการสหรัฐอเมริกาเขาเป็นเจ้าพ่อทุกวงการนะพ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ย เขาเห็นเขมรแล้วเขารู้สึกว่าจะหมั่นไส้หรือไงผมไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆนะครับหลังจากที่เขมรกวนส้นตีนปู้ยี่ปู้ยำไทยมาตลอดเอะอะก็จะลากขึ้นศาลโลกเอะอะก็จะลากขึ้นศาลโลก เมื่อวานนี้ครับพ่อใหญ่ทรัมป์เรา นะครับ ประกาศและไม่ใช่ประกาศธรรมดา ประกาศอย่างเป็นทางการ <coughs> ที่รัฐสภาของสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรศาลโลกครับ พ่อใหญ่ทรัมป์คว่ำบาตรศาลโลกฐานหมั่นไส้ เป็นไงล่ะฮะ บนโลกใบนี้ <coughs> บนโลกใบนี้นี่พ่อใหญ่ทำกูทำได้หมด <laughs> ขอหัวใจกดรัวๆให้พ่อใหญ่ทำเขาด้วย นะครับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ขวัญใจคนไทยณเวลานี้นะครับนอกจากจะปรับภาษีให้ลดเหมือนเท่าเดิมแล้วนะครับยังเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าไอ้ศาลโลกเนี่ยคือศาลกวนส้นตีนเป็นศาลขยะ นะครับเป็นศาลขยะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับศาลโลกยอมตกเป็นขี้คาบอยู่ใต้ส้นตีนเขมรอยู่ตลอดเวลา <coughs> ศาลโลกเนี่ยอยู่ใต้ส้นตีนเขมรนะฮะ เขมรขึ้นไปทำอะไรศาลโลกช่วยหมดศาลโลกอวยหมดวันนี้พ่อใหญ่ทำบอกกูหมั่นไส้ชั่วคราว ก็เลยเป็นไงครับมีการลงนามเรียกประชุมสมาชิกสภาและก็ลงนามคราวที่แล้วเนี่ยในสมัยโจไบเดนเนี่ยนะครับเคยพิจารณาเรื่องนี้แต่ว่าสมาชิกสภาผู้แทนสหรัฐอเมริกาไม่เห็นด้วย แต่พอมาวันนี้พ่อใหญ่ทำบอกวันนี้กูจะเอามี ปรากฏว่าไงครับ สมาชิกสภาผู้แทนสหรัฐอเมริกาผ่านฉลุยครับ นะครับคว่ำบาตรศาลโลกแล้วโดนัลด์ทรัมป์ประกาศไม่ใช่แค่ไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกนะครับ โดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าต่อไปนี้ศาลโลกคือศาลเถื่อน นะครับอเมริกาจะไม่ยอมรับ นะฮะและที่สำคัญ มีหลายประเทศเห็นด้วย และเตรียมที่จะลงนามในภาคีไม่ยอมรับศาลโลกแล้วเตรียมจะประกาศให้ศาลโลกเป็นศาลเถื่อน คิดเอาเลยครับว่าอะไรเกิดขึ้น วันนี้ไอ้ศาลส้นตีนเนี่ยนะครับยอมที่ยอมอยู่ใต้ ส้นตีนของเขมร วันนี้ชิบหายเพราะเขมรแล้ว ตายหาแล้วฝรั่งเศสเอาไงดีพี่ พอใหญ่ทำเขาไม่เล่นด้วยแล้ว นะครับ เขามองว่าศาลโลกเนี่ยเป็นศาลที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจรองรับในการทำหน้าที่และเที่ยวไปออกคำบังคับต่างๆให้ประเทศอื่นๆต้องทำตามถ้าประเทศอื่นๆไม่ทำตามก็จะส่งไปที่ UN เพื่อให้ UN บีบบังคับให้ประเทศคู่กรณีหรือประเทศที่ตกเป็นเหยื่อของศาลโลกเนี่ยต้องทำตามดังนั้นโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าต่อไปนี้กูปิดธุรกิจศาลโลกเลย ต่อไปนี้ไอ้พวกที่นั่งเป็นตุลาการคณะองค์คณะตุลาการศาลโลกก็ตกงานไปพร้อมๆกันเพราะอะไรครับ เพราะนอกจากประเทศไทยจะไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาเป็นผู้เปิดการคว่ำบาตรและเดี๋ยวอนาคตสหภาพยุโรปก็คงจะต้องคว่ำบาตรไปด้วยเพราะเนื่องจากว่ามี 3-4 ประเทศที่เห็นด้วยกับโดนัลด์ทรัมป์และก็เตรียมจะประกาศว่าศาลโลกคือศาลเถื่อนเป็นศาลที่ไม่มีอำนาจและถ้าเมื่อไรนะครับประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เมื่อนั้นศาลโลกตุลาการศาลโลกจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำขึ้นทั้งหมดและทีนี้มึงนะไอ้กรุงเฮกกับไอ้กรุงปารีสมึงเตรียมซวยให้ดีเพราะสิ่งที่มึงทำในอดีตวันนี้ มันจะส่งผลให้พวกมึงซวยกันทั่วหน้า พวกมึงอาจจะต้องหลบหนีอาจจะต้องตกเป็นอาชญากรนะครับเพราะมึงเที่ยวไล่ไปประกาศให้ประเทศนั้นชนะประเทศนี้แพ้ทั้งที่มึงไม่มีอำนาจ เรียบร้อยเลยครับวันนี้สบายใจได้ขอขอบคุณพ่อใหญ่ทำนะครับขอบคุณมากนะครับเพราะเขาเห็นว่า คือเขาเห็นว่าประเทศไทยมันถูกรังแกโดยศาลโลกไง นะครับและอีกอย่างหนึ่งอเมริกาก็มีความหมั่นไส้มานานแล้วไอ้เหี้ยไปบังคับให้เขาจ่ายตังค์ตั้งพันกว่าล้านเหรียญ นะครับพอมาถึงยุคเดินนั่นทำบอกเอาไหนๆเมื่อไทยโดนแล้วกูก็เอาด้วยกันแล้วกัน ในเมื่อไทยไม่กล้ากระดิกงั้นพ่อใหญ่ทำจัดการให้ขอขอบคุณมากและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับคนไทยนี่ทะลุเลยนะฮะเพราะว่านะครับพญาอินทรีประกาศว่าเป็นศาลเถื่อนแล้ว แล้วคนอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าเขาประกาศบอกว่ามึงผิดมึงเถื่อนเนี่ยมึงก็ต้องเถื่อนมึงก็ต้องผิดเพราะสหรัฐคือประเทศผู้ชนะสงคราม สวยละมึงนะครับฉะนั้นพวกมึงก็เตรียมตัวที่จะต้องรับกรรมในสิ่งที่พวกมึงทำต่อไปส่วนไอ้พวกที่นอนตายหาแอ่งแม้งไปแล้วก็ช่วยไม่ได้นะครับก็ถือว่าตายไปก็จบไปแต่ส่วนพวกที่ยังไม่ตายมึงเตรียมรับผิดชอบผลการกระทำของพวกมึงไว้กูบอกแล้วครับทุกการกระทำมันมีราคาที่ต้องจ่ายฝรั่งเศสจะต้องจ่ายอย่างหนักนะครับฝรั่งเศสเขมรต้องจ่ายอย่างหนักให้กับประเทศไทย นะครับอันนี้ก็เป็นขวัญและกำลังใจอย่างดีเลยพวกเราก็เป็นไงช่วยกันร้องพ่อใหญ่ทำพ่อใหญ่ทำพ่อใหญ่ทำ <laughs> โอ้เหี้ยถ้าโลกนี้ไม่มีพ่อใหญ่ทำนี่กูว่าความวุ่นวายจะมากกว่านี้นะนี่ดีพ่อใหญ่กูมาไงมาปั่นกระแสซะไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลยนะครับ เอาละครับก็ขอขอบคุณนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นอัศวินนะครับขี่พญาอินทรีสีขาวนะครับแล้วก็ไปขี่รถใส่หลังคาศาลโลกที่กรุงเฮิร์กนะครับนั่นแหละครับ ก็ขอขอบคุณมากขอขอบคุณอีกครั้งขอขอบคุณจากหัวใจคนไทยถ้าพี่น้องชอบใจนะครับคอมเมนต์นี้คอมเมนต์กันมาได้แต่อย่าลืมหัวใจ3ดวงให้พ่อใหญ่ทำเขาด้วยคอมเมนต์เสร็จแถมหัวใจ3ดวงให้พ่อใหญ่ทำด้วยนะครับและเราจะดูต่อไปว่าอนาคตศาลโลกมึงจะทำยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการป๋านะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้และสำหรับคลิปนี้ต้องกดแชร์กันไปเยอะๆ เพื่อให้กลุ่มคนไทยที่มีหัวใจประชาธิปไตยรักประเทศไทยรักแผ่นดินไทย นะครับได้รู้ว่าวันนี้พ่อใหญ่ทำกูทำแล้วและกำลังเดินหน้าประกาศว่าศาลโลกคือศาลเถื่อน และไม่มีอำนาจในการตัดสินไม่มีอำนาจในการออกคำบังคับใดๆต่อประเทศอื่นๆบนโลกใบนี้อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ